สองแต้มใหญ่ครับ หมานสุดๆครับโอ้ดูเดี๋ยว สองแต้มใหญ่ครับโอ้โห ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันศุกร์สายๆวันศุกร์ที่27กันยายน2567ครับ มายามรอบน้ำกันครับ มายามรอบ พาไปเบิ่งจักสี่หาหลังนี่ดอกเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็บ่หมานครับติดแค่บ่กี่หลังติดแค่สองหลังมื้อนี้ไปเบิ่งน้ำกันครับว่าจะมีลุ้นอีกบ่ไป ด้วยกัน หลังแรกจะแหกหมานบ่เด้อ ทางน้ำไหล อุ้ย เฮ้ย ปลาไหลมีเกล็ดครับ <laughs> โอ้ย คือมาหมานแท้น้อยเนาะ กินปลา ออกจากตาข่ายบ่ได้เลย โอ้ยคือเป็นตาย้านแท้พี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ปลาก็มีปลาไหลกินก่อน ปลาไหลมีเกล็ด นั่นครับ ปลาไหลมีเกล็ด กินปลาคอได้ กินปลาช่อนเฮา เพิ่นน่ะ กินปลาช่อนละคายออกบ่ได้โอ้ยเสียดายปลาว่าตัวใหญ่ไหม โอ้ย คือหยังครับ รุ่นจัมโบ้เลย ปลาไหลมีเกล็ดเฮา <laughs> โอ้ยเสียดายปลาคอเลยตัวบักใหญ่หนึ่ง ออกได้บ่ล่ะ ปลาไหลมีเกล็ดออกได้บ่ เอ้ย แต้มใหญ่นะครับเนี่ย ใหญ่สุดๆเลยแต่ว่าออกง่าย พวกนี้กินปลาครับพวกนี้ แต่ว่าผมบ่เคลียร์ดอก ผมก็ปล่อยเขา เป็นทางใครทางมันเนาะ คิดว่าจะออกได้อยู่ดอกเดี๋ยวผมขอปล่อยก่อนนะครับนะเสียดายปลาช่อนเด้ปลาช่อนตัวใหญ่นึงไหม มาลุ้นกันต่อครับ หลังแรก เจอปลาไหล ปลาไหลมีเกล็ด ว่าท่านได้หมานอยู่ มาหลังสองครับ หลังสองจะมันหรือบ่มัน มาลุ้นน้ำกันครับหมายเดิม หมายเดิม หมายเดิมครับ ใต้ต้นมะม่วงครับตรงมาทุกมือครับตรงมายามทุกมือเนาะ ไป มีแต้มบ่ล่ะนี่ เป็นตะมานอยู่บ่ คือเป็นช่วงเงียบๆหารุ่นครับรุ่น โอ้ โหผมเห็นแล้ว มีตัวนะครับ โอ้ยกบครับ กบ มีกบ มีกบ มีกบโอ้ มันครับมัน โอ้ แต้มสวยครับแต้มสวย ได้กบ แต้มสวยครับ แต้มงามๆ หลังแรกเจอปลาไหลมีเกล็ดโอ้ เสียดายปลาแท้ ไปลุ้นกันต่อหลังที่3ครับ ผ่านมา2หลังก็ยังไม่มีแต้มครับ โอ้ แต้มก็เป็นแต้มไม่ใหญ่ แต้มปลาไหลมีเกล็ด ถือว่ายังบ่หมาน ไปรุ่นหลังที่3ครับ เป็นหลังสุดท้าย ว่าจะได้แต้มใหญ่ๆไหมวันนี้ ถ้าได้แต้มใหญ่ก็ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ปลาช่อนใหญ่ ไปลุ้นแล้วกันครับไป นี่ครับ หลังนี้เป็นหลังที่3เนาะ ลุ้นเบิ่งกันนะครับเนี่ย คือบ่ละหลังที่3เนี่ย ไม่ขยับเนี่ยบ่น่าจะคือนะเนี่ย ไม่ขยับเนี่ย เอาลุ้นครับลุ้นไม่เอาละ เอ้าเมียงวะ โอ้ ปลานิ่นครับปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น เอาสวยๆสวยๆ แต่ปล่อยไว้ดีกว่าครับ ปล่อยไว้เพื่อ เอาไว้ต่อเนาะ เอาไว้เพื่อเพื่อนๆมันมาเจอ เพื่อนๆมาเจออาจจะมาช่วย เอาไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวมื้อแลงมาเอาไว้ล่อหมูมัน เอาไว้ต่อหมูมันครับ นี่ถ้าลุ้นนะครับว่ามันจะมี2ตัวบ่ ผ่านมา4หลังก็ยัง ไม่ได้แต้มใหญ่ มาเบิ่งหลังที่5ครับ หลังที่5นี่ หมายนี่หมายมองไอ้ ฟางเนาะฟางไว้ให้ปลา นี่ครับหลังสุดท้ายครับหลังที่5แต่ว่าเชือกตึงนะครับ เชือกที่ผมมัดไว้นี่ตึงนะผมคิดว่าต้องแต้มใหญ่แน่นอนเลย ไปลุ้นครับนี่ มันมาหลบอยู่กับกองฟางเนาะเป็นอาหารของปลานะครับเนี่ย ให้ลุ้นกัน เชือกตึงว่ะ เพราะว่าผมหย่อนไว้นี่ถ้าตึงแบบนี้ตัวใหญ่นะครับ เอาลุ้นครับลุ้น แม่นแมนบ่ล่ะแม่นตัวใหญ่บ่ล่ะเนี่ย คือบ่ขยับ แสงได้ไหม แสงได้บ่พี่น้องเอาหาแสงดีๆรุ่นครับรุ่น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  แต้มใหญ่ปะ โอ้ เข่าสองครับ อืด ตุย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 เอาคือหมานเถอะวะ โอ้ตุยตุยเดี๋ยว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 โอ้ โอ้ โอ้ยสองแต้มใหญ่ครับสองแต้มใหญ่สองแต้มใหญ่โอ้ย หุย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 มาแล้ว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  สองแต้มใหญ่ครับหมานสุดๆครับโอ้ดูเดี๋ยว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 สองแต้มใหญ่ครับโอ้โห สองแต้มใหญ่นะครับ สองแต้มใหญ่ มีลุ้นครับมีลุ้นเดี๋ยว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  ผลงานมีคุณภาพ <laughs> หมานสุดๆครับหมานสุดๆ สรุปผลงานครับวันนี้ได้2แต้มครับ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย